อ่าสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาทำสีควายกันนี่ อันนี้คือควายตัวแรกที่จะทำครับ แล้วนี่ก็คือกองควายนะครับ โอ้โหเต็มเลยดูสินี่เห็นไหมล่ะ นี่แล้วสีที่เราเตรียมมาครับ มีหลายสีเลยนี่มีทั้งสีอะไรบ้างครับ สีส้มสีเขียวสีเหลืองสะท้อนแสงสีชมพูสีฟ้านี่แล้วเราก็มีสีทองด้วยเห็นไหม สีทอง นี่สีเหลืองสีฟ้าอีก แล้วก็นี่อันนี้คือสีสำหรับเคลือบเงาด้วยมีสีเคลือบเงาด้วยอ่ะโอเค เอามาเริ่มพ่นกันเลยดีกว่าอ่าก่อนที่จะพ่นนะครับ ก่อนที่จะลงสีจริง เราก็ต้องทำการลง สีขาวก่อนนี่ครับ อันนี้คือสีขาวมา แต่รู้สึกว่าอันนี้จะหมด หมดแล้วหรือเปล่า ดูดิหมดแล้วนะครับอันนี้สีขาวหมดแล้ว อืม นี่กระป๋องใหม่ครับ เอาครับตอนนี้พี่ก็พ่นสีขาวเสร็จแล้วนะครับนี่คือสีรองพื้นสีขาวนะครับอ่าแล้วตอนนี้พี่กำลังจะพ่นสีส้มนี่ มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับสีส้มสะท้อนแสงนี่แบบนี้เลยนะครับอันนี้กระป๋องละเจ็ดสิบห้าบาทอ่ะมาพร้อม ลุย เอาละครับทีนี้ก็มาสีทองบ้างนี่อันนี้สีทองครับนี่เห็นไหมดูนะว่าพ่นสีทองไปมันจะเป็นอย่างไรนะ เอาละครับควายสีทอง โอ้ มาครับทีนี้เป็นสีเขียวนี่ ลุย โอเคเป็นไงสวยไหม มาครับทีนี้เรามาพ่นสีชมพูนี่ชมพูแบบนี้นะ ไป เสร็จแล้วนะครับ สีชมพูเป็นไงสวยไหม เอาครับสีแดงมาแล้วนี่สีแดงนะครับ เฮ้ย สีต่อไปครับสีเหลืองนี่ yellow อ่ะ เขย่าแล้วนะครับ แกะฝาออกปึ้ง มาแล้วครับทีนี้สีสุดท้ายนะครับของวันนี้ครับคือสีน้ำเงิน blue นะครับภาษาอังกฤษแปลว่า blue ลุย โอ้
สวย
นะ สวยอ่ะ
เอาไม่เลยยี่ห้อนี้สีสวย ไม่ต้องพ่นเยอะเลยนะพ่นนิดเดียวก็สีขึ้นแล้วอ่ะ
ใช่ เสร็จ เสร็จเรียบร้อย